จะมาพูดถึงสถิติที่ชื่อ Factor Analysis นะครับ Factor Analysis เนี่ยเป็นสถิติตัวหนึ่งที่เราไว้ใช้วิเคราะห์องค์ประกอบนะครับ คือชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าวิเคราะห์องค์ประกอบ เราจะมาดูกันครับว่าระหว่างตัวแปรเนี่ยมันมีองค์ประกอบร่วมหรือเปล่า หรือบางทีนะครับเราก็สามารถใช้ในการตรวจสอบครับ ข้อคำถามของเราที่สมมุติว่าเราไปรีวิวมาในหนึ่งตัวแปรเราถามไป สาม ข้อ ห้า ข้อ ข้อคำถามเหล่านั้นนะครับ สามารถเอามารวมกันเป็น หนึ่ง ตัวแปรได้หรือเปล่า ตัวนี้ก็ใช้ยืนยันได้นะครับ รวมถึงการทำ ซี เอฟ เอ ด้วยในการทำ structural equation model เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถใช้ factor analysis ได้หลากหลายมากเลยครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาดูวิธีการทำกันนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นต้องบอกกันว่าที่มาทำคลิปใหม่ จริงๆผมเคยทำคลิปนี้ไปแล้ว ลืมตรวจตอนท้ายนะเพราะว่าไปสอนในเรื่องของการทำการ compute ตัวแปรแล้วเพลินไปหน่อยไม่ได้ตรวจนะครับ สอนผิด อันนี้ก็เลยเอามาทำแยกเฉพาะ part factor analysis นะครับ เดี๋ยวให้ดูวิธีการทำเลยเอาแบบไม่เสียเวลาเนาะ เปิด เอส พี เอส เอส ขึ้นมาเลยครับ ข้อมูลที่ผมกำลังแสดงอยู่นี้นะครับ เป็นข้อมูลของนักศึกษาผมเองนะครับ ผมก็เอารวบรวมมาให้ดูเนาะนะครับ จะเห็นว่าข้อมูลมีทั้งข้อมูลเชิงคุณภาพ แล้วก็เป็นข้อมูลเชิงปริมาณ ซึ่งกรอกในโปรแกรม เอส พี เอส เอส เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ดูก่อนว่าแต่ละตัวแปรครับนะครับที่ผมมีเนาะจะประกอบด้วย สาม ข้อคำถามนะครับ สาม ข้อคำถาม ตัวแปรตัวแรกที่เราต้องการทดสอบนะครับ ชื่อ knowledge ก็คือความรู้นั่นแหละประกอบด้วยคำถามทั้งหมด สาม ข้อครับ ตัวที่สองนะครับชื่อ behavior ก็คือพฤติกรรม ตัวที่สามคือทัศนคติ และตัวแปรตามครับคือพฤติกรรมการออมนะครับชุดข้อคำถามเหล่านี้นะครับ วันนี้เราจะใช้ factor analysis ในการทดสอบ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าข้อคำถามที่คุณเอามาเนี่ยจะต้องเป็นข้อคำถามเชิงปริมาณนะครับ เสร็จแล้วเราถึงจะสามารถเอามาใช้ factor analysis ได้ ซึ่งลูกศิษย์ผมเนี่ยเขาก็เก็บข้อมูลมานะครับ โดยใช้ Likert scale นะครับในการเก็บเนาะวิธีในการทำนะครับไม่ยากเลยครับ เราไปที่ฟังก์ชันนะครับ ชื่อว่า analyze ครับของ factor analysis ขอโทษของ เอส พี เอส เอส นะครับ แล้วไปที่นะครับ dimension reduction ครับ แล้วเลือกคำว่า factor ครับ เสร็จแล้วครับ ให้คุณใส่นะครับ สาม ตัวแปรที่คุณต้องการทดสอบนะครับ ว่ามันรวมกันได้หรือเปล่าเข้าไปนะครับ แล้วให้ติ๊กบล็อกสี่เหลี่ยมด้านข้างนะครับ ดูบล็อกแรกเลยครับ descriptive ครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรคุณอยากให้มันแสดงค่าอะไรเพิ่มเติมนะครับ แต่จริงๆแล้วในการทำ factor analysis เนี่ยจะมีค่าหนึ่งที่คุณต้องแสดง ถ้าแบบเอาแบบตึงมากๆเลยนะ คือ เค เอ็ม โอ ครับ เค เอ็ม โอ ที่ดีเนี่ยมันควรจะอยู่ที่หลังจากทำ factor analysis ออกมาแล้ว ต้องเกินจุดเจ็ดแต่บางตำราบอกจุดหกก็ได้นะครับเนี่ย extraction นะครับ ตัวนี้จะแสดงนะครับฟังก์ชันอื่นๆ วิธีการครับหรือกระบวนการ principal component เป็นกระบวนการหรือวิธีหนึ่งนะครับในการทำ factor analysis ซึ่งในเครื่องเนี่ยจะนำเสนอมาหลายตัวมาก โดยปกติผมก็จะใช้ตัว principal component เนี่ยแหละครับ แล้วเราก็สามารถมา order ได้อีกครับ extract มันได้ว่าวันนี้นะครับจะให้มัน based on คือดูจากค่า eigen value หรือจะให้มัน group นะครับ เป็นกี่กรุ๊ปกี่แบบแบบนี้นะครับ ซึ่งสามารถจะใช้คำสั่งพวกนี้บังคับเครื่องก็ได้ แต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้กรุ๊ปจริงๆเราต้องการเห็นแค่หนึ่ง component เท่านั้นนะครับ แต่ไม่เป็นไร ยังไงพวกนี้เวอร์ชันหลังๆเนี่ยเครื่องมันอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ก็กด continue ไปได้เลยนะครับ rotation จะเป็นวิธีการหมุนครับ ในสำหรับกรณีที่ใครอยากทดสอบหลายๆ วิธีการหมุนเนาะ ผมเนี่ยกดเป็น none ไว้ก่อน ถ้าเกิดว่าสมมุติใช้วิธีแรกมันรวมไม่ได้ คุณอาจจะใช้วิธีการหมุนอื่นๆลองทดสอบเปรียบเทียบดูก็ได้ครับ score ครับ ตัวนี้ถ้าเกิดอยากให้มันนะครับสร้างเป็น variable ใหม่ขึ้นมา เพื่อใช้ในกระบวนการต่อไปนะครับ ก็คือหมายความว่าให้มันเอาสามข้อคำถามนี้นะ มารวมให้เสร็จสรรพเลยนะครับ ก็ติ๊กที่ฟังก์ชันนี้ ผมจะเลือกที่ regression เอาไว้ เพราะว่าเดี๋ยวนักศึกษาผมเนี่ยจะต้องเอาตัวแปรนี้ไปใช้ในการทำ multiple regression นะครับ แล้วกด continue นะครับ ส่วน option นะครับ คุณอยากให้มันทำอะไรบ้าง เช่น อยากให้มันเรียงลำดับจากเล็กไปใหญ่ใหญ่ไปเล็กอะไรแบบนี้ หรือให้มันแสดงครับที่ค่าเท่าไหร่ ปกติค่า factor analysis ที่แสดงออกมาเนี่ย มันจะแสดงค่า factor loading ครับ ไอ้ factor loading เนี่ย จริงๆ แล้วเราดูที่ค่าเกินจุดหกขึ้นไปนะครับ ถึงจะบอกว่ารวมได้ กรณีที่คุณอยากให้มันแสดงเฉพาะค่าที่เท่าไหร่ เช่น สมมุติผมบอกผมติ๊กเอาไว้ที่จุดหก ตัวไหนต่ำกว่าจุดหกมันจะไม่แสดงอ่ะแต่ผมเนี่ยไม่เป็นไรไม่ใช้เราดูโดยรวมเลยก็ได้นะครับ เรากลับไปให้มัน sort by size อย่างเดียวก็ได้คือให้มันไล่ลำดับให้เราแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วกด continue ครับ แล้วกดโอเคครับ เครื่องจะแสดงผลออกมานะครับ อันดับแรกเลยครับ ค่า เค เอ็ม โอ เห็นไหมครับ ตัวนี้จุดเจ็ดถือว่าดีมากเพราะสามารถรวมกันได้ และตัวที่เราสนใจตัวต่อมาครับ คือตัว component matrix component matrix เนี่ยนะครับ ถ้ามันรวมกันได้นะครับ มันจะออกมา component เดียว ต่อให้คุณไม่ได้บังคับเครื่องไว้ก็ตามนะครับ ซึ่งไอไอไอ component เดียวเนี่ย มันจะต้องมีค่าทุกตัวเกินกว่าจุดหกขึ้นไปทั้งหมด กรณีที่มันไม่สามารถรวมได้ครับ กรณีนี้เป็นข้อคำถามนะ มันก็จะเกินอ่ะออกมาแล้วไปอยู่ที่ component ที่ สอง มันจะมีตารางที่เป็น component ที่ สอง component ที่ สาม ออกมา ในการที่เราวิเคราะห์กรณีมันมีหลายข้อคำถาม แต่ว่าในตัวอย่างที่ผมให้ดูเนี่ยเผอิญว่ามันมีแค่ สาม ข้อคำถามเนาะแล้วมันก็รวมได้นะครับ กลับมาที่ฝั่งนะครับ ตัวด้านข้อมูลบ้างนะครับ เรามาดูที่ variable view ด้านล่างเนาะคุณจะพบว่ามันมีตัวแปรใหม่ออกมาอีกตัวหนึ่งเห็นไหมครับ ตัวแปรตัวนี้ให้คุณไปเปลี่ยนชื่อมัน เพราะมันคือตัวแปรตัวไหนครับ ตัวแปรจากข้อคำถาม knowledge เมื่อกี้นี้ที่เราสั่งให้มันรวมกันเอาไว้นะครับ แบบนี้นะนะครับ เพราะฉะนั้นการทำ factor analysis ครับ วิธีง่ายๆแค่นี้เลยครับ แล้วคุณทำไปทุกข้อทุกข้อ อันนี้ผมสอนเฉพาะวิธีที่เราใช้รวมข้อคำถามนะครับ ส่วนการใช้ทดสอบบางบางทีมันมีการทดสอบแบบรายตัวแปรด้วยเนาะว่า แต่ละตัวแปรเนี่ยมันมีตัวไหนบ้างที่ควรจะต้องเอาไว้หรือเอาออก ซึ่งมันจะอยู่ในสถิติอีกชั้นหนึ่งต่อไป เอาแค่เบื้องต้นแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณคอมเมนต์นะครับจากคลิปเดิมมากที่ช่วยตรวจสอบคลิปให้ผมผมมาทำคลิปใหม่ให้ละนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งจะทำแยกวิธีcompute ตัวแปรให้นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายขอบคุณครับ